นี่ค่ะ นี่นะคะเป็นตะกร้านะคะ หน้าตะกร้าของเขาขึ้นนี่ยังนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าดูให้นะคะ
ขึ้นแล้วไหมครับ
โอเคขึ้นขึ้นแล้วนะคะ นี่นะคะ กล่อง นะคะ สนใจนะคะ คุณลูกค้าใส่ไซส์ไหนแจ้งแม่ค้านะคะ เดี๋ยวแม่ค้าเอามา present ให้นะคะกำไลนะคะ นี่นะคะกำไลนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วถ้าเราสวมใส่กำไลนะคะ ชีวิตของเราแค่ชื่อของเขาก็มีกำไลแล้วนะคะ เข้ามานะคะไม่ขาดสายนะคะ เรื่องเงินเรื่องทองนะคะ สามารถนะคะใส่แล้วนะคะ ชีวิตก็มีแต่กำไลค่ะนะคะ นี่นะคะ ลูกค้ากดสั่งซื้อในตะกร้าที่แม่ค้าปักหมุดได้เลยนะคะ ตะกร้า1,500นะคะ สีเขียวเข้มๆแบบนี้นะคะ เป็นหยกเจไดนะคะ เป็นหยกพม่านะคะ ลูกค้ากดสนใจนะคะ กดสั่งซื้อนะ กดสั่งซื้อแล้วก็ดัน1ให้แม่ค้าเลยนะคะ ไซส์นิ้วนะคะ58นะคะ.8เขียนด้วย 58.8 คุณโซโมนคะกดแล้วนะคะ แจ้งแม่ค้าทีนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะได้เอาปักหมุดออกนะคะ นี่นะคะ โอเคนะ วงนี้จะอยู่ในตะกร้าที่ 11 นะคะ ตะกร้าพระนะคะ แต่ว่าถ้ากดไปแล้วนะคะ จะได้หมายเลขนะคะ ตามที่ลูกค้ากดนะคะ จะได้เป็นกำไลไปนะคะ ถ้ากดสั่งซื้อแล้วนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดนะคะ สมดั่งใจทุกๆประการในชีวิตของคุณพี่นะคะ มีแต่โชคแต่ลาภนะคะ มีไม่ขาดสายนะคะ
ถ้าဖြုတ်လိုက်ပဲဒီကနေထည့်ရမလား
นี่เทศตัดละนี่เทศลงมาตัดวาวตาสาลี
ရလား
เอ
အဲ့ညทีหลัง
โอ้เนี่ยอากงลงโลปีละ
ยังไม่ได้เอาไงอันนี้ใส่เพิ่งใส่ครึ่งเดียวไงแต่พอดก่อนไงให้มันเท่าๆกันไงแล้วก็
อ๋อ โอเคค่ะนะคะ มาต่อด้วยนะคะ คุณพี่ท่านใดนะคะ